Zoom Fund Flow นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับสภาวะที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ Government Shutdown ที่หลายๆฝ่ายติดตามกันนะคะว่ารอบนี้เนี่ยจะคลี่คลายอย่างไรกับคุณปิติภัทรนะคะจากทาง เอส ซี บี นะคะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
พอวันนี้เราต้องมาตามข่าวเรื่องของ Government Shutdown นะคะ
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะยืดเยื้อได้ขนาดนี้
ใช่แล้ว
เพราะว่าเคยเกิดแล้วในช่วงทรัมป์
อ่า
หนึ่งจุดศูนย์ พอมารอบนี้ทำไมดูยืดเยื้อมาก
ครับ
แล้วพอมันคลี่คลายปุ๊บ มันพอที่จะทำให้เราเห็นโอกาสอย่างไรกับการลงทุน มีโอกาสมากขึ้นหรือเปล่ากับในแง่ของสินทรัพย์เสี่ยง แต่อยากทราบวิวของทาง เอส ซี บี ซี อี โอ ก่อนนะคะว่าเรามองประเด็นนี้นะคะ
ครับ
อย่างไรกันบ้างกับตัว Government Shutdown ค่ะ
ก็ครั้งนี้เนี่ย shutdown ถือว่าเป็นรอบที่นานที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น
อืม
เนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ ถ้าเราไปดู history ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ shutdown ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเยอะกับตลาดโดยเฉพาะตลาดหุ้น
อืม
อาจจะมีผลกระทบบ้างต่อตลาด ตลาดพันธบัตร สถิติในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าในช่วง shutdown เนี่ยยิวมักจะลง นะฮะยิว ยูเอส
อ่า
Treasury เนี่ยมักจะลงแต่พอหลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะมีเริ่มเริ่มมีแรงเทขายตลาดพันธบัตร ยู เอส Treasury เนี่ยยิวจะเริ่มวิ่งขึ้นเนาะเพราะเพราะตลาดเนี่ยเริ่มจะเริ่มคาดการณ์ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเริ่มกู้ได้แล้ว
อืม
เริ่มปลดล็อกการกู้เงินมามาใช้จ่ายได้มากขึ้นนะฮะก็
ค่ะ
ใน สำหรับตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้มี ผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญแต่ตลาดตราสารหนี้เนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ
อืม อืม ค่ะ
อาจจะสร้างความผันผวนได้แค่ชั่วคราว
อืม ค่ะ
ครับทีนี้ทีนี้ มาถึงว่า implication การลงทุนเนี่ยมันคืออะไร
อืมอืม
แน่นอน พอ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าตลาดตลาดหุ้นเนี่ยมันเริ่มมีความกังวลจากหลายๆปัจจัยเนาะถ้าถ้าเราเห็น
ค่ะ
performance สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นหลักๆโดยเฉพาะกลุ่มเทคเนี่ยเริ่มมีการ
ค่ะ
take profit ก็มันผสมผสานกันหลายเรื่องจาก valuation ที่ค่อนข้างแพงนักลงทุนเริ่มกังวลกับการลงทุนที่มันอาจจะเยอะแล้วก็
อืม
Government Shutdown ที่มันเอ้ยเริ่มยืดเยื้อกลายเป็นรอบที่นานที่สุดในประวัติศาสตร์
ค่ะ
เออมันก็เลยกลายเป็น pressure ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันลงมีการ
อืม
take profit กลุ่มที่ outperformer แล้ววิ่งเข้ากลุ่มที่ค่อนข้าง
ค่ะ
defensive
อืม
ทีนี้เนี่ยพอ มันคลี่คลายปัจจัยความเสี่ยงมันคลี่คลายเป็นหนึ่งประเด็นก็คือการ government shutdown เนี่ยอ่ะเริ่ม เห็นแสงสว่างแล้วว่าเริ่มคุยกันได้แล้วก็
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่น่าจะช่วยในแง่ของการลงทุนในแง่สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันมันดีขึ้นอย่างน้อยในปัจจัยลบอันหนึ่งอย่างเนี่ยมันหายไปแล้วที่กังวลมาในสัปดาห์ที่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มอย่างแบบที่เป็นประเภท
อืมอืม
cyclical อย่างแบบเทคโนโลยี telecommunication เอง ในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ขายลงมาเยอะเนี่ยผมก็คิดว่า สัปดาห์นี้มันจะในในแง่ของ government shutdown ที่มันดีขึ้นเนี่ยมันจะช่วยให้ sentiment การลงทุนในกลุ่มนี้มันดีขึ้น
ค่ะ อ่ะ
ครับ
ถือว่า บรรยากาศที่เคยเครียดตึงเครียดกันเอาจริงนักลงทุนก็
ครับ
ก็ก็เพิ่งมาซีเรียสนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ valuation ของกลุ่มเทคเพราะที่ผ่านมาก็ก็มีหลายหลายค่ายหลายวิวก็เตือนมาแล้วนะคะแต่ก็
<laughs> ก็ก็แพงอย่างนี้แหละ <laughs> อ่า
don't care นะคะพอเห็นงบก็ยิ่งใส่อัดเงินเข้าไปพอมาในรอบนี้พอเจอเรื่องของ
ใช่ ครับ
Government Shutdown กระทบตราสารหนี้บ้างแต่ก็น่าจะมีบรรยากาศที่กลับมาลงทุนได้แต่มันจะเป็นภาวะการลงทุนที่
อืม ครับ
กลัวหรือว่าระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไหมคะเพราะว่า พอมันมีเรื่องของ Government Shutdown ทางนักลงทุนเองก็ค่อนข้างที่จะมองว่าเอทรัมป์เองก็ดูไม่ทำอะไรหรอทั้งที่ผ่านมาได้ยืดยาวนานขนาดนี้จนกระทบทั้งในแง่เงินเดือนพนักงานกระทบทั้งในเรื่องสายการบินที่ก็เลื่อนไปหรือว่าหยุดบินไปอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ครับ ครับ ทีนี้เนี่ยมันมันมันตีความได้สองแบบ
ค่ะ
เนาะ Government Shutdown เนี่ย ผล โดยตรงของมันเลยก็คือการจ้างงานมันจะอ่อนแอ
อ
เนาะเราเราเริ่มเห็นผลกระทบและในแง่ในแง่ของตลาดแรงงานก็คือถ้าไปดูตัวเลขสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ื ม อืม
ตัวเลข Challenger Job Cut เนาะก็คือ
ค่ะ
การประกาศว่ามัน มีการมีการ ลดคนงานเท่าไหร่เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาสูงสุดในรอบหลายปี
อืม
ทีนี้เริ่มก็เริ่มเห็นสัญญาณเนี่ยทีนี้ เราตีความได้สองแบบ
ค่ะ
คือ แบบแรกเนี่ยภาวะเศรษฐกิจ ยู เอส เนี่ยการจ้างงานมันชะลอลงชัดเจน
อืม
เนาะอันเนี้ยก็ก็อาจจะตีเป็น negative ได้
อืมค่ะ
ทีนี้ภาพที่เป็น positive ก็คือพอตลาดแรงงานที่มันชะลอตัวลงเนี่ย implication อีกอย่างหนึ่งก็คือ Fed จากที่ค่อนข้าง hawkish เนาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เจอโรมพาวลดดอกเบี้ยแหละแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ confirm ว่าจะลดช่วงเดือนธันวา
อืม
ทีนี้เนี่ย พอตัวเลขการจ้างงานมันออกมาค่อนข้างจะชะลอตัวลงเนี่ยมันก็แปลว่า Fed ก็คงจะต้องกลับมาแบบลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาเหมือนเดิม
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ
อืม
เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงจริงแต่ มีปัจจัยที่เรียกว่า Fed Put เนาะก็คือ Fed เนี่ยคอย ป้องกันการชะลอตัวของเศรษฐกิจอยู่นะเพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยมองมองไปข้างหน้าแล้วว่าแบบ
ค่ะ อืม
โอเคณวันนี้ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยชะลอตัวจริงจากการ Government Shutdown ที่มันยืดเยื้อแต่ สถานการณ์อนาคตเนี่ยจะดีขึ้นเพราะว่า Fed เนี่ยจะคอย ลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจอยู่
อืม อืม
ครับ มันก็เลยเป็นสองแรงเนาะ
แล้ว ค่ะ
เออแต่ตลาดตลาดหุ้นมองไปข้างหน้าฮะเราก็เลยต้องให้น้ำหนักอนาคตเยอะกว่า
ค่ะ อาค่ะ
อืม
นั่นหมายความว่าในตอนนี้ทั้งแบบวิวของเอ่อการ
ครับ
move forward มองไปข้างหน้าโดยเฉพาะโอกาสนะคะที่มอง positive นะคะในการที่ FED น่ะลดดอกเบี้ยนะคะในช่วงเดือนธันวาคมพอ FED
ครับ
เรามองวิวอย่างนี้แล้วว่าโอเค FED ลดดอกเบี้ยนะคะสภาพคล่องมันก็จะมีมากยิ่งขึ้นแต่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของ
ครับ
Government Shutdown นะคะ FED เองมาพิจารณาในการลดดอกเบี้ยนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการประกาศผลประกอบการ มีผลมากน้อยขนาดไหนกับสิ่งที่
อืม
Flow เองจะต้องจัดการตัวเองในช่วงเนี้ยค่ะ ครึ่งเดือนอีกประมาณหนึ่งเดือนครึ่งส่งท้ายปีนี้ค่ะ
อ่าหนึ่งเดือนครึ่งอ่า คอมเมนต์แรกเนี่ยคือเฟดแน่นอนออกมาผมคิดว่าน่าจะ
อืม
dovish เนาะอันนี้ก็จะสนับสนุนการลงทุนอยู่แล้วแหละในสินทรัพย์จริงๆทุกๆสินทรัพย์เลยก็ว่าได้เนาะทั้งหุ้นทั้งทองคำทั้งจริงๆตราสารหนี้
อืม ค่ะ
ก็น่าก็น่าจะเป็นภาพบวกของในสินทรัพย์โดยส่วนใหญ่นะฮะเฟดลดดอกเบี้ยในแง่ผลประกอบการโดยเฉพาะบริษัทในสหรัฐเองจริงๆแล้วออกมาค่อนข้างจะดีมากนะฮะก็เรียกว่า
อืม
beat consensus เนี่ยเป็นสัดส่วนใหญ่เลยโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในแง่ปัจจัยพื้นฐานผลประกอบการเนี่ยจริงๆแล้วกลุ่มที่เป็นอย่างเทคโนโลยีเองก็ตามของ ยู เอส ที่มัน lead ขึ้นมาเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มที่เป็นตัวนำผลประกอบการของตลาดหุ้นสหรัฐอยู่
อืม ค่ะ
นะฮะอ่าก็จริงๆแล้วประเด็นเพราะงั้นเนี่ยการพักฐานในช่วงที่ผ่านมามันน่าจะเป็นแค่ปัจจัยเพียงชั่วคราวเนาะเพราะว่าผลประกอบการมันยังค่อนข้างจะดีมากแล้วก็เรายังมีเฟดที่คอยจะลดดอกเบี้ยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยประกอบกับ
อืม ค่ะ อืม
seasonality ด้วยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงเดือน สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันมักจะเป็นภาพที่บวกนะเป็น seasonality ที่อาจจะมีเรื่องของปลายปีเนาะกลุ่มต่างเหมือนกับ retailer เนี่ยก็จะมาลดแลกแจกแถม
อืม ค่ะ
หรือว่ามีเรื่องของคริสคริสต์มาส Santa Claus Rally อะไรก็ตามเนี่ย
อืม ๆ
มันช่วยให้ตลาดหุ้นเนี่ยดีขึ้นในช่วงประมาณเดือน สิบเอ็ด สิบสอง เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว flow มันจะวิ่งกลับเข้ามาสู่ sector ที่เงินมันไหลเข้าไปนั่นแหละ
อ๋อ
เรามันซึ่งตอนนี้มันเงินมันไหลเข้าไปกลุ่มไหนชัดที่สุดมันก็คือกลุ่มเทคโนโลยี
ค่ะ อืม
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้น sector จากเดิมที่ตอนแรก week ที่แล้วกังวลออกจากกลุ่ม outperform สู่กลุ่ม defensive ตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาสู่กลุ่มที่
อืม ครับ
sector ที่เงินไหลเข้าเพื่อหาผลตอบแทน รวมถึงไหลเข้าเพื่อคาดหวังกับในแง่เอ่อ
ครับ
performance นะคะ หลังจากนี้นะคะ ก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเราจะไปทุ่มกับ
ครับ
tech อย่างเดียวมันก็จะมีความเสียวเรื่องเหมือนกัน เพราะมันจะดูเป็นการแบบกระจุกตัวมากเลยนะคะ
อืม ครับ
มีอีก
ครับ
asset หนึ่งที่มาช่วย balance ไหม ในช่วงระหว่างที่เราก็ต้องกลัว tech มีโอกาสในการแบบหลุดด้วยเหมือนกันค่ะ
เอ่อผมผมคิดว่าการ balance มันทำได้มันทำได้สองสองแบบ
อืม
อ่าเราจะ balance ในแง่ sector ก็ได้หรือจะ
อืมอืม
balance ในแง่ประเทศก็ได้
ค่ะ
นะฮะผมคิดว่ายังยังไงสักก็ตามอ่า เงินทุนมันยังไหลไปในการลงทุนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอยู่
อืม
ตอนนี้อาจจะกังวล valuation กลุ่ม Tech ยู เอส
อืม ๆ
ซึ่งมันแพง
ค่ะ
แหละ ซึ่งซึ่งก็แพงจริงๆ เพราะฉะนั้นทีเนี้ยถ้าเรายังอยากลงทุน tech ถามว่าตอนนี้ valuation กลุ่ม tech กลุ่มไหนที่มันยังโอเคพอไปได้เนี่ย มันก็จะเป็นกลุ่ม tech จีน
อื
เนาะแล้วก็ tech
ม
เป็นกลุ่มที่อยู่ในเอเชีย เช่นตลาดหุ้นเกาหลีเนี่ยก็มี tech ไปสักเกือบครึ่งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ก็ก็ลงทุนได้เหมือนกัน
อืม
พวกนี้ พี อี อย่างหุ้น tech จีนเนี่ย พี อี ยังต่ำกว่าสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับตลาดหุ้นเกาหลี พี อี ยังเทรดอยู่ประมาณสักไม่ถึง สิบ สิบสี่ เท่า ซึ่งเทียบกับตลาดหุ้น ยู เอส เนี่ยถ้าเป็นกลุ่ม tech pure ๆนี่ก็ สามสิบ กลางๆแล้ว ก็ยังถือว่าถ้าเป็น
อืม
tech ในกลุ่มของเอเชียที่เป็นแบบ supply chain ของการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนาะ
ค่ะ
ก็ถามว่า valuation เนี่ยก็ยังไม่ได้แพงมาก
อืม
อันนี้ก็เป็น option หนึ่งแล้วก็ diversify ออกมาจากเออ tech ยู เอส ก็มามองอะไรที่มัน valuation มันถูกลงอ่าอย่างเช่น
อา
tech จีน tech อ่าเกาหลี
อืม
อ่าอันนี้ในแง่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อีกแง่หนึ่ง ถ้าเราอยากจะ balance port ในแง่ที่ว่าเออเออมันมันมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐเนาะ ตัวเลขการจ้างงานเริ่มออกมาไม่ดี เราก็ไม่ชัวร์ว่าเออภาวะเศรษฐกิจสหรัฐมันจะกระทบยังไงกับกลุ่มพวก cyclical หรือ growth
ค่ะ
อีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมว่าเริ่มกลับมาเป็นที่พูดถึงและโมเมนตัมเริ่มฟื้นตัวก็คือกลุ่ม healthcare
ค่ะ
ของสหรัฐ
อืม
อ่ะเราเราเห็นว่าจริงๆ แล้วปีนี้ในช่วงไตรมาสที่ตั้งแต่หนึ่งถึงสามที่ผ่านมาเนี่ยของกลุ่ม healthcare มันโดนถล่มมากจากจากนโยบายความไม่แน่ความไม่แน่นอนของทรัมป์หลายๆอย่าง ทีนี้ ความไม่แน่นอนต่างๆเนี่ยมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเนาะอย่างเช่นเรื่องนโยบายการนำเข้าภาษีสินค้าเวชภัณฑ์เนี่ยที่ทรัมป์เคยขู่ว่าจะขึ้น ร้อยถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ออกมาจริงๆเนี่ยมันกับ อี ยู เนี่ยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือการควบคุมราคายาเนี่ย ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยาเรื่องยาลด ยาลดเบาน้ำหนักเนาะยาลดเบาหวานเนี่ยของ Eli Lilly กับ Novo Nordisk เนี่ยก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น
อืม
นะเพราะนี้เพราะงั้นเนี่ยตลาดเนี่ยมัน
อื ม
ไม่ว่าไม่ว่าผลออกมาดีหรือร้าย แต่ว่ามันมีความชัดเจนเนี่ยตลาดจะเริ่มหันกลับมามอง
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะ valuation ของกลุ่ม healthcare เนี่ยถูกมาก
ถูกมาก
เทียบ dis อ่าถ้าเราเทียบเอา พี อี ratio ของกลุ่ม healthcare เทียบกับตลาด เอส แอนด์ พี ในภาพรวมเนี่ยถือว่า discount เยอะที่สุดในรอบ
โอ้
ห้า ปี
ค่ะ
ก็ก็ยังถือว่าเป็น
อืม
sector ที่แบบอ่ะเหมาะกับช่วงนี้ก็คือ valuation ถูก มีความเป็น defensive ถ้าจะซื้อเข้าไป balance พอร์ตกับกลุ่ม tech เนี่ยก็ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน
อืม โอเคค่ะ วันนี้ถือว่าได้ไอเดียนะคะในการที่จะดูทั้ง valuation ด้วยนะคะ เมื่อเทียบเนาะกลุ่ม healthcare กับตัวของ เอส แอนด์ พีห้าร้อย
ครับ
นะ เพื่อมา balance พอร์ตจากความกลัวในเรื่องของ Big Tech นั่นเองนะคะ ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณปรีทัศน์ด้วยนะคะ
ครับได้เลยครับยินดีครับคุณเมย์สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแชมป์